กลับมาพบกันอีกครั้งกับ MotorMind ช่องที่พาคุณดำดิ่งไปในโลกแห่งยานยนต์ สำรวจรุ่นใหม่ล่าสุด นวัตกรรมล้ำสมัย และทุกสิ่งที่จุดประกายความหลงใหลของคนรักรถทั่วโลก ถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคนรักเครื่องยนต์ ไปด้วยกันวันนี้เราจะพาไปพบกับรถกระบะที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการยานยนต์ ชื่อนี้เป็นที่รู้จักมายาวนานในด้านความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า กระบะรุ่นพิเศษที่สานต่อชื่อสา นิยมของ Hilux ไปอีกขั้น พร้อมพละกำลังเทคโนโลยีและดีไซน์ที่พร้อมจะทำให้คุณทึ่ง Toyota Hilux ถูกยอมรับมายาวนานว่าเป็นกระบะที่ไม่เพียงทำงานหนักได้แต่ยังทำมันด้วยความอึกทึก และทนทานตั้งแต่ถนนชนบทป่าภูเขาไปจนถึงเมืองใหญ่ หรือถนนไฮเวย์ Hilux ได้พิสูจน์ตัวเองมาตลอดหลายทศวรรษ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Toyota ได้เปิดตัวรุ่นพิเศษอย่าง Hilux Travo ซึ่งออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคใหม่ไม่เพียงแต่ให้สมรรถนะแต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ของกระบะที่พร้อมสำหรับทุกการเดินทาง เริ่มจากงานออกแบบภายนอก Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง และทรงพลังยังคง ดี เอ็น เอ ความแกร่งของ Hilux ไว้แต่เพิ่มลูกเล่นที่ทันสมัยด้านหน้าดุดัน ด้วยกระจังทรงสี่เหลี่ยมคางหมูขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมหรือสีดำด้านตามแต่ละรุ่นย่อยไฟหน้าได้รับการออกแบบใหม่แบบเพรียวบางมาพร้อมไฟเลดโปรเจคเตอร์และไฟส่องสว่างกลางวันที่ช่วยเพิ่ม บุคลิกความมั่นใจกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีความลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคงความทนทานสำหรับการลุยทางวิบากมาพร้อมไฟตัดหมอกและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถฝากระโปรงหน้าโดดเด่น ปนด้วยเส้นสายที่ชัดเจนสื่อถึงพลังและความแข็งแรง ด้านข้างของรถโดดเด่นด้วยซุ้มล้อที่นูนออกมาพร้อมคิ้วกันกระแทกช่วยเสริมภาพลักษณ์สาย ลุยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ตั้งแต่ สิบแปด นิ้ว ไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วมีหลายลายให้เลือกทั้งดูสปอร์ตและแข็งแรงกระจกมองข้างติดไฟเลี้ยว ในตัวและบางรุ่นยังมีการตกแต่ง ด้วยโครเมียมหลังคามีเส้นสายที่ปรับให้ลู่ลมขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ และลดแรงต้านอากาศบันไดข้างออกแบบ มาให้ใช้งานได้จริงสะดวกสบายเวลาเข้าออกห้องโดยสาร และยังช่วยเสริมบุคลิกของรถอีกด้วย ด้านท้าย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ใช้เส้นสายทรงเหลี่ยมที่แข็งแรงฝาท้ายประทับโลโก้ Hilux ตัวใหญ่ พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ ล้ำกันชนท้ายแข็งแรงมา พร้อมบันไดสำหรับขึ้นลงกระบะอย่างสะดวกพื้นกระบะถูกบุด้วยวัสดุพิเศษที่ทนต่อรอยขีดข่วน และแรงกระแทกเหมาะกับทั้งการบรรทุกสัมภาระทำงานและอุปกรณ์ท่องเที่ยวผจญภัย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงการผสมผสานระหว่างความทนทานและความหรูหรา Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า มอบห้องโดยสารที่พรีเมียมกว่าที่เคยวัสดุแบบ soft touch เบาะหนัง และการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงามีให้เห็นทั่วทั้งแผงคอนโซล และแผงประตูหน้าจอกลางขนาดใหญ่ ตั้งแต่ แปด ถึง สิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมช่อง ยู เอส บี Bluetooth และแท่นชาร์จไร้สาย มาตรวัดเป็นแบบกึ่งดิจิทัล แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์บางรุ่นย่อยยังมา พร้อมจอดิจิทัล เต็มรูปแบบพวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชันมาพร้อม paddle shift ในบางรุ่นเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตในการขับขี่ ด้านความสะดวกสบาย Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบ ให้รองรับการนั่งระยะไกลเบาะมีการ support ที่ดีขึ้น รุ่นท็อปมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้า และระบบระบายอากาศผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่